โอเคครับ กลับมาพบกันใน อี พี สุดท้ายก็คือ อี พี ที่สี่ นะครับ ซึ่งใน อี พี นี้เนี่ยผมได้นำฟุตทั้งสาม อี พี ที่ไปถ่ายมานะครับ มาตัดต่อแล้วก็ process ให้เป็นคลิปวิดีโอหนึ่งคลิปนะครับ โดยฟุตทั้งหมดเนี่ยในทั้งสามคลิป โดยคลิปแรกเนี่ยเราใช้เทคนิคการถ่ายนะครับ โหมดการบินของ DJI Mavic สาม ไม่ว่าจะเป็นโหมด Cine โหมด Normal โหมด Sport นะครับ แล้วส่วนใน อี พี ที่สองเนี่ยจะเป็นเรื่องของการใช้ช่วงเลนส์นะครับ ทั้งเลนส์ wide แล้วก็เลนส์ tele ของ DJI Mavic สาม และในส่วน อี พี ที่สาม อี พี สุดท้ายก็คือการใช้ฟังก์ชันพิเศษช่วยในการถ่ายนะครับ ซึ่งใน อี พี นี้ผมได้รวบรวมแล้วก็ตัดต่อ process ออกมาเป็นคลิปวิดีโอที่ถ่ายรถยนต์ออกมานะครับ ส่วนก่อนที่เราจะไปดูตัว final เลย ผมขอฝากเพื่อนๆดูในคลิปวิดีโอทั้งสาม อี พี นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆจากทีมงาน DJI หนึ่งสาม Store ส่วนลูกค้าท่านใดสนใจในผลิตภัณฑ์ DJI ก็สามารถติดต่อมาได้ทางช่องทางนะครับ Line Official at sign DJI หนึ่งสาม Store หรือแฟนเพจ Facebook DJI หนึ่งสาม Store ส่วนในวันนี้ผมต้องขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ ได้ไหม